เพิ่นอยู่เลือกซอยไหม
เจียง ทู เออเล็บไม้กันได้บอดกันทู ปีกันทู
พิธี
น้องคนน้อง
แยกลูกช้างออกจากแม่นะครับ
แล้ว
อ่ะจัดการเลยว่าหน้าจีเร็วตั้งในแล้วแล้ว เลยว่าหน้าคุย
พิธีเสร็จแล้วนะครับ
ว่าก็ว่าก็ไปว่าก็
ข้อข้อพี่ละคน
คอมงคอแก้วแล้วคอมงโดนหน้าคอลอง
นานุ เน่โบเน่โบ
อยู่ในอยู่ในดำ เอาหุบกลางเอาหุบกลาง
นี่กำลังทำพิธีนะครับ ครับ
จำเสมอคือสบันเลยละจำเสมอคือสบันเลยจำง่ายๆเลยคือไงจำเสมอคือสบันเลยละจำจิตจำใจ
พิธีแยก ลูกช้างออกจาก นะครับจากแม่นะครับ
เจอ
ทำพิธีนะครับเป็นพิธี
เจอละเจอนั่งน้อย
บรรพบุรุษนะครับสืบทอดกันมานะครับ เป็นพิธีนะครับ
เกิดที่กันเกิดที่กันเกิดอาจจะละจำละระนาบละสมุดละบังละ เด้อการมือลุกมือลุกมือลุกให้เด้อ
โอ้ย เจอเด้อนะเจอเจอ
ดเกิดกีการเก
เออ เออิ
ดเออกาจะละจะไว้จ้าส้มหนึ่งก็หนึ่งโกหนึ่งละหนึ่งตะปังหนึ่งมูจี
อืม
ครับ
กาจะบื้อลบกีดุงจุลึงให้เด้อละเด้อเกิดเด้อเกิดกีการเกิดเกิดกีการเกิดกาละจะไว้จ้าระนา
เออ
ก็ต้นตะปังต้นตะปังต้นระนามกาจะบื้อลบกีดุงให้เด้อมาเด้อมาเด้อคนเลยมาอยู่ห้องเงินหลวงหลังใหญ่มาอยู่ห้องเงินกวงอายุเย็น
เอ อเออ ครับ
อย่าได้เป็นพยาธิร้ายโรคข้ามาบังเบียดถุงมนมวยพยาธิไทยหายเที่ยงจะได้มีเด้
เออ เออ ครับ
อสาธุ
ถูก ฮะ ช่วยว่านั่น
เล่นช่วยก่อนจ้า
ตี มามา
เรียก จ้าที่ละ เคยสั่งวะ
เออใจแล้วอ่าแล้วก่อนแล้วจ้าจ้า อ่ะ
จะเปล่าจะเปล่าเรียนเอ็มเอไอหอตูนช่วยแปะยง
คิดเลยคือเรียบเรียบปุ๊บตัดปั๊บเลย
เออ อืม
ตัดจังไรล่ะเออเนี่ย
ไอ้ดงจ่าเจียงให้ไปจ่า เจียงให้ ดิ้งดิ้งดิ้ง
เป็นกำลังใจให้น้อง
ดิ้งตัวนี้แต่ดิ้งเรื่อง
ขวัญสุรินทร์เอ้ยขวัญใจนะครับ <laughs> น้องขวัญใจเมืองสุรินทร์นะครับน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์
เออเนี่ย
วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง
รอยจึงให้
นะครับได้เวลา
เฮ็ดแมวก็เด้อ
ฤกษ์งามยามดีนะครับ น้องสองขวบ
เรียบร้อยแล้วบ่นุ
แล้วแล้วให้แล้วไปได้เอ้ยมอง
อ่าแล้วแล้ว
นะครับสองขวบแล้วนะครับก็จะแยกออกจากแม่นะครับ
ช่วยว่าทางนั้น รอบ่เรื่องไอ้ไอ้ไอ้กิโลเดียน
แล้วมันเลี้ยงเจียงจะหลักหลักเปลี่ยนเอง ไม่มาเจียงอย่างเดียวเลย
พ่อพลายนะครับหรือพ่อเลี้ยงพ่อรับนะครับเป็น ช้างพลายนะครับก็ชื่อนะครับพลายมงคลนะครับพลายมงคล พลายมงคลนะครับ
ไอ้ตัวมุดที่หนึ่งบ่ดำ เออเออเออใครตะวังไม่ไอ้ซักเซอร์ตะวังที่ช่วงของไทยก็คือเชิงกับบึ้ง
พลายมงคลนะครับ
ปล่อยเขาตัวมุนนั่งละ
อืม
ไอ้มองไอ้ตะปูจัดก้อนในทั้งตัวเลย
อืม นี่ครับพ่อเลี้ยงพ่อรับนะครับพลายมงคลนะครับ อ่ะ
เยอะละเยอะเยอะเยอะ
<laughs>
ต้องครับ เร็วกว่าเร็วกันดิ
พี่ยกอยู่นี่ค่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันจะนั่งกันเนี่ยปล่อยตัวละเออแล้วแล้ว เออแต่ชูทำไงแต่ไอ้ปล่อยวีเออพอพอ
เออใจเย็นๆใจเย็น
ไอ้พวกปั๊มห้าจะตู้เวลาไว้กลางจะตู้จะปล่อยจะลัว
ครับ <laughs> ใจเย็นๆ เย็นยองใจเย็นยองอันชั่วยองชั่วยองครับ เทอันชั่วยองไม่ชั่วยอง
แล้วมาลัดใช้กวนเติมไม่บี
ชั่ว ใช่ ใช่หนึ่ง
โอเค
ใช่ก็โอเคแล้วใช่ชัวแล้ว
เป็นใช้ใช้เนี่ยลัดตรงมุดที่เติมไม่บี
พ่อเลี้ยงนะครับพ่อรับนะครับพลายมงคลนะครับ ก็จะพาน้องขวัญใจนะครับ เอ้ยเออ
ต้องมุดชื่อละ
ขวัญใจครับใช่ครับ
ต้องมุดอ้อยแน่ละ
จะพาน้องขวัญใจนะครับขอโทษขออภัยนะครับ จะพาน้องขวัญใจ กลับไปอยู่ที่บ้านนะครับกลับไปอยู่ที่บ้าน
มาแมงพวกไม่กินแล้ว
นะครับ
แล้วค่อยๆบุกเอง
สู้ๆสาวน้อย
บงละตาแม่แล้วดังมองมึงจำแม่ละ
หนูเก่งอยู่แล้วหนูโตเป็นสาวแล้วหนูสองขวบแล้ว
แก่แก่แก่เลยละตามอาดานี่มันละตามแม่แล้วว่าเจ้าจะเข้ามองมึงจำแม่ละ
หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ หนูโตเป็นสาวแล้ว
สัตว์ไม้ขณะที่ไอ้มุดเทินดำ แก่เลยอะไรต่อไปรถบ่ช่วยฟาดแม่น่ะ
ขวัญใจขอให้หนูเติบโตเป็นสาวน้อยที่สาวแกร่งทั้งกายและใจ นะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ลีลาวดีนะครับ
ต้อง
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่วันข้างหน้านะครับ เด็กวันนี้เป็นวันผู้ใหญ่วันข้างหน้านะครับ
สัตว์ในมุดบื้นเต้นเนี่ยสัตว์เขาใช้ตะกวาง
อ่ะ แม่ก็
เจียงละยอง เจียงละยองก็ว่าหมอ
แม่มะลิ วันนี้จะพาหนูลูกหนูนะครับไป พา น้องขวัญใจ เข้าโรงเรียนนะครับแม่มะลินะ นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะแม่มะลิไม่ต้องเป็นห่วงนะครับลูกโตเป็นสาวแล้วจะพาลูกนะครับเข้าโรงเรียนนะครับ นะครับ แม่มะลิไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อืม ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแม่มะลิจะพา ลูกสาวนะครับน้องขวัญ สุรินทร์เอ้ยน้องขวัญใจ นะครับน้องขวัญใจนะครับนี่โตเป็นสาวแล้วเห็นไหมครับเก่งแล้วเก่งแล้วน้องขวัญ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
น้องขวัญสุรินทร์นะครับเอ้ยน้องขวัญใจเอ้ยขอโทษขออภัยครับ ก็ ชอบ ติดปากนะครับเรียก ชื่อน้อง พี่อุเมตลอดเลยครับ ขอโทษขออภัยครับ อ่า น้องจะกลับ กลับไปบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้น้องต้องกลับไปบ้านก่อนครับ จากนี้ไปก็ประมาณไม่ไกลครับ ไม่ไกลครับ ประมาณ แปดเก้าร้อยเมตรนะครับ ไปบ้าน
เออพี่เลยจับเธอแล้วเลยมุดเทินดอกกูมาโผล่
อืม
โหเท
โอเค
บิบิทับทับตัวหนึ่ง มุดเทินมุดเทินมุดเทินอะยืด
อ่าพ่อเลี้ยงพ่อรับก็
เออพี่เลยเมยเลยเลย
สวัสดีคุณอาเล็กนะ
เออ
ที่พ่อพูดผิดให้ เอาคุณอาเล็ก ขอโทษขออภัยนะครับ
เออกินแล้วกินแล้ว ยายกินเลยละเด้อละเด้อ
ไป ผ่าน กันมูกันมูกันมู
เลยถ้ามุดกันมวยเนื้อก็ได้เคยโกนไอ้ทำเอ้มองละ ก่อนเปิดกันนกขับรถกระพื้นมา
ขวานสู้ๆสาวน้อยเอ้ยเก่งอยู่แล้วหนูเก่งอยู่แล้วลูก เอ้ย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 